รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
สถานเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทยนำโดยพณท่านนายยอนทอกอสเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทยร่วมกับสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยและโนโว นอร์ดิสค์ ฟาร์มาประเทศไทยจัดงานเสวนาในหัวข้อ Urbanization and Obesity ชีวิตคนเมืองกับเรื่องโรคอ้วนโดยมีองค์กรต่างๆเข้าร่วมเสวนาอาทิเครือข่ายคนไทยไร้พุงราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยสมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทยกองโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานครนำโดยรองศาสตราจารย์ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครณ ทำเนียบเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทยสถานเอกอัครราชทูตเดนมาร์ก
I think one of the things we see with urbanization is the more people we are getting in the cities, the less we move around. We tend to sit in cars and we are not moving as much as we were in the past. And that means that if we do not get exercise, we do not become as healthy as we were in the past. So it's very important that we get exercise. And in Copenhagen, we have definitely realized that this is an issue. So in 2012, our Danish municipality, Copenhagen, set a goal that 75% of everyone in Copenhagen should try to commute to work or to their studies not using a car. And therefore they are using a bicycle or walk or public transportation. Of course, I know it's much hotter in Thailand and therefore you can't do as much. But I spoke to the governor earlier, it's also some of his ambitions to do similar things here in Bangkok.
ค่ะท่านทูตบอกว่าปัญหาหลักของวิถีคนเมืองนะคะก็คือทำให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยน้อยเพราะส่วนใหญ่เราก็จะเดินทางโดยสารโดยใช้รถแล้วก็นั่งในออฟฟิศไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวก็เลยนำไปสู่ปัญหาของเรื่องโรคอ้วนนะคะเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยน้อยคือ อย่างที่โคเปนเฮเกนที่เดนมาร์กเนี่ยทางรัฐบาลเขาก็รณรงค์ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเดินทางไปทำงานด้วยการไม่ใช้รถอาจจะใช้จักรยานหรือว่าเดินไปทำงานอย่างเงี้ยในปี 2012 เนี่ยเขารณรงค์ให้ เป้าหมายของเขาก็คือ 75% ของ คนที่โคเปนเฮเกนเนี่ยค่ะจะเดินทางไปทำงานโดยที่ไม่ใช้รถแต่จะเป็นการเดินหรือใช้ จักรยานแทน แล้วก็ยังจะมีการสนับสนุนอย่างเช่นการทำ Super Highway for Bicycle ก็คือเป็นทางสำหรับการปั่นจักรยานเพื่อสนับสนุนให้คนในเมืองเขาเนี่ยได้ใช้จักรยานและเป็นการออกกำลังกายด้วย แล้วก็คิดว่าในประเทศไทยเนี่ยก็สามารถที่จะทำ อะไรแบบนั้นได้ถึงแม้ว่าอากาศที่บ้านเราจะร้อนนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดทุกๆฝ่ายช่วยกันแล้วก็หาทางออกในเรื่องนี้เนี่ยก็ น่าจะทำให้คนเมืองเนี่ยได้ออกกำลังกายในชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ
I think for all people living with obesity, and we see more and more globally, it is 650 million people with obesity, and we now also see that it's much more people that have obesity. It's tripled since 1975, and therefore it's a priority. Also in Denmark, it's 20% of the population. But if you have obesity, then you are more sick, and you are also less efficient at work. And therefore, it's not only for the individual, but also for society, a priority to make sure that you actually get attention when it comes to obesity.
ค่ะเรื่องปัญหาโรคอ้วนเนี่ยเป็นปัญหาของทั้งที่เดนมาร์กและที่ประเทศไทยนะคะ ที่ประเทศเดนมาร์กเนี่ย มีคนที่มีปัญหาโรคอ้วนกว่า 20% นะคะตรงจุดนี้เนี่ยมันไม่ได้กระทบถึงแค่ตัวเองที่เป็นโรคอ้วนเป็นภาวะที่เป็นการป่วยกายไม่สบายของตัวเองแต่มันกระทบถึงสังคมโดยรวมตลาดแรงงานรวมไปถึงการทำงานต่างๆนะคะยังไม่รวมถึง บรรทัดฐานของสังคมที่ สร้างความกดดันให้กับผู้ที่ป่วยเป็นโรคอ้วนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองแปลกแยกหรือว่าเป็นคนมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทางรัฐบาลของทั้งสองประเทศเนี่ยก็ จะต้องจริงจังกับการที่มองปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาระดับชาติ ตั้งแต่ แบบนี้เป็นต้นไปนะคะค่ะ
Yes, I think it's important that you look at the different steps that Denmark have done. First of all, it is important that certain aspects of obesity is considered an illness. So that is the first part. The second part, that we know maybe a little bit, but we need to know more. And therefore we have established a Danish data collection center where we get more information about how we actually should, what we should do about obesity. And thirdly, we also try to create different initiatives where we inform about obesity.
I think, as we spoke about earlier, obesity comes from us not moving enough. It comes from us not eating the right things, but it also comes from some of the DNA we have. And I think if we realize that, it's also easier to understand obesity, and therefore there's less stigma connected with actually having obesity. So therefore, these are the different policy plan and national policy plan, recognizing that some patient group, it is a disease, and then continue collect data. That is what we have done in Denmark.
ค่ะ เนื่องจากโรคอ้วนเนี่ยนะคะเป็นปัญหาระดับชาติและเป็นความเจ็บป่วยนะคะทางรัฐบาลเนี่ยก็ให้ความจริงจังกับการโฟกัสเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในเรื่องของโรคอ้วนนะคะได้มีการตั้ง ศูนย์ที่จะเก็บ Data ข้อมูลต่างๆของ โรคอ้วนหรือว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคอ้วนนะคะเพราะว่าการป่วยเป็นโรคอ้วนเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยหลายปัจจัยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง genetic พันธุกรรมหรือว่าเรื่อง พฤติกรรมในการที่เราไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะทางรัฐบาลเขาก็จะมีหน่วยงานที่คอยเก็บ ข้อมูลตรงนี้เพื่อที่จะนำมาศึกษาแล้วก็เพื่อพัฒนาออกมาเป็น ข้อแนะนำนะคะให้คนในประเทศเดนมาร์กเนี่ย ปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อที่จะ ไม่เป็นโรคอ้วนนะคะคือเขาให้ความจริงจังกับการ ต่อสู้กับโรคอ้วนจริงๆซึ่งต้องเป็นความร่วมมือทั้ง ประชาชนของเขาและก็หน่วยงานต่างๆค่ะ
ก็อยากเรียนว่าคนไทยเนี่ยอ้วนขึ้นทุกปีทุกปีนะคะจำนวนคนแล้วก็รูปร่างก็ดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นด้วยนะคะตอนนี้อยากจะเรียนว่าเวลาเราบอกว่าอ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ยเรามี คือตัวเลขหรือว่าวิธีการบอกในสองรูปแบบนะคะอันหนึ่งก็คือใช้ดัชนีมวลกายนั่นคือเอาน้ำหนักตัวแล้วก็เอาส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองน้ำหนักตัวเป็นกิโลนะคะอันนี้เราเรียกว่าดัชนีมวลกายถ้าคนไทยคนไหน ได้ 25 หรือมากกว่านี้ถือว่าอ้วนนะคะ อีกอันนึงเราก็ใช้รอบเอวหรือจริงๆแล้วคือรอบพุงนะคะวัดตรงระดับสะดือ เมื่อก่อนนี้เราใช้ 80 สำหรับผู้หญิง 90 สำหรับผู้ชายแต่เมื่อเดือนที่แล้วค่ะ กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศว่าเราจะเปลี่ยน ก็ประกาศไปแล้วนะคะ การวัดรอบเอวหรือรอบพุงใหม่คือใช้ น้ำหนัก รอบเอวแล้วก็ส่วนสูง เอาสองตัวเนี่ยมาหารกัน ถ้าดีนะคะคือรอบเอวต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งของส่วนสูงอันนี้ค่ะ จะบอก น่าจะได้ชัดเจนกว่าเพราะคนไทยไม่เหมือนฝรั่งนะคะเราตัวเตี้ยกว่าผู้ชายใช้90เนี่ยถ้าสมมติเป็นส่วนสูงต้อง180แต่ผู้ชายเราไม่ใช่180ทั้งหมดนะคะผู้หญิงก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนใช้ กติกาใหม่ว่าถ้าอ้วนลงพุงเราใช้ส่วนสูงหาร2นะคะก็คือไม่เกินส่วนสูงหาร2ค่ะ
ค่ะแล้ว อาจารย์วันนี้ได้อธิบายเรื่องว่าเรามีความอ้วนเมื่อไหร่ใช่ไหมครับไปแล้วเนาะแล้วก็เกณฑ์ใหม่ที่ว่าไปแล้วคราวนี้ใน อุบัติการณ์ดีกว่านะฮะว่าขณะนี้คนไทยเราอ้วนแค่ไหนนะครับต้องบอกงี้ฮะตอนนี้เราอ้วนทั่วประเทศนะจากการสำรวจของอาจารย์วิชัยกับทีมนะครับเมื่อปี 2562-63 เนี่ยเรามีอัตราที่คนอ้วนเนี่ยประมาณ 42% นะครับ ในเนี้ยหมายถึงว่า ถ้าเฉลี่ยนะครับ2คนเดินมาจะมีคนหนึ่งอ้วน นะ น่าประหลาดใจไหมตัวเลขครึ่งหนึ่งเลยเนาะแล้วก็ วันนี้เนี่ยเรามาคุยกันในเขตกรุงเทพเนาะเพราะว่า กรุงเทพเนี่ยมีประชากรที่อ้วนโดยเฉลี่ยแล้วมากกว่า ทั่วประเทศนะครับเรามีอัตราอ้วนเนี่ยประมาณสัก47% 48 49 ประมาณนี้ครับคือโดยเฉลี่ยแล้วสูงกว่านะครับซึ่งก็คงเป็นไปตามบริบทของพื้นที่นะครับเพราะว่าพื้นที่เรา เดินไปตรงไหนก็จะหาชาไข่มุกกินง่ายๆนะครับอันนี้ก็คงเป็นอันที่เราอยากจะ กระตุ้นสังคมนะครับว่าความอ้วนเริ่มเป็นปัญหานะครับโดยเฉพาะในเขตเมืองนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนตระหนักว่าความอ้วนนี่แหละเป็นประเด็นที่จะทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการตายก่อนวัยควรนะครับในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะครับโอ้ แนวทางเนี่ยจริงๆกระทรวงสาธารณสุขทำเยอะนะครับไม่ใช่แค่กองโรคไม่ติดต่อของ กรมควบคุมโรคเท่านั้นนะครับจริงๆหลายหน่วยงานทำมากนะครับอาจารย์ทางภาควิชา ไม่ว่าจะเป็นของฝ่าย academic นะครับมหาวิทยาลัยเนี่ยโดยหลายหลายส่วนมากเลยครับช่วยกันทำมันเป็นประเด็นของปัญหาเรื่อง เขาเรียกอะไรพฤติกรรมการรับประทานเนาะ เราก็อยากให้ทุกคนร่วมกันนะครับแล้วเพราะกระทรวงอย่างเดียวทำไม่ได้หรอก กระทรวงสุขอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับต้องยืนยันอย่างนี้ครับเราอยากได้ทุกกระทรวงทุกภาคส่วนประชาชนด้วยนะครับว่าประชาชนทุกคนต้องตระหนักว่าความอ้วนเป็นโรคอันตรายนะครับแล้วก็ มีบางส่วนที่ทำที่ความอ้วนต้องรักษานะครับเราคงได้ยินนะว่ามีความอ้วนแล้วต้องไปผ่าตัดกระเพาะ มีความอ้วนแล้วต้องไปทำนู่นทำนี่นะครับซึ่งสมัยก่อนไม่มีใครพูดถึงแต่ทีนี้เราเห็นคนผ่าตัดกระเพาะเพื่อลดความอ้วนนะครับ แต่คนที่ยังไม่ผ่าตัดกระเพาะแต่อ้วนอยู่วันใดวันหนึ่งอาจจะวิ่งแล้วก็ล้ม น็อกก็ได้นะครับเราไม่อยากให้เกิด การตายก่อนวันควรในคนไทย
อันหนึ่งก็เรื่องอาหารที่อาจารย์กฤษดาพูดนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือกิจกรรมทางกาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าคือหลายคนเนี่ยเดินทางด้วยความสะดวก เช่นขึ้นมอเตอร์ไซค์ถ้าจะไปเร็วนะคะ หรือไม่ก็อยู่ในรถตัวเองขับรถไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะมีกิจกรรมทางกายเพิ่มเนี่ยก็ต้องอาจจะเดินทางด้วยรถสาธารณะ หรือมีสวน มีถนนที่น่าเดินอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมทางกายก็เป็นอีก แบบหนึ่ง หรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งที่จะช่วยให้เราน้ำหนักไม่เพิ่มมากนะคะ
ครับคือชีวิตเราเนี่ยมันอยู่ในที่ทำงานเยอะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ 20% กว่าเป็นการเดินทาง และอีกส่วนหนึ่งก็คือชีวิตอิสระนะครับ 50% เนี่ยมันทำงาน นี่ถ้าเกิดที่ทำงานไม่เอื้อต่อการใช้ชีวิตต่อสุขภาพเนี่ยชีวิตจะลำบากนะครับคำว่าที่ทำงานไม่เอื้อต่อสุขภาพเนี่ยอย่างเช่นแคนทีนหรือห้องอาหารของที่ทำงานเนี่ยมีอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ หรือว่าในที่ทำงานเวลาไปทำงานเนี่ยก็นั่งอยู่กับที่ตลอดเวลาชีวิตก็เหนื่อยนิ่ง เพราะว่าความเหนื่อยนิ่งเนี่ยเป็นเหตุที่ทำให้เกิดโรค NCD ต่างๆเนี่ยมากมายนะครับเพราะฉะนั้นที่ทำงานจะต้องเปิดโอกาสให้เขาได้มีสิทธิ์ออกกำลังกาย ครั้นพอออกจากที่ทำงานแล้วเนี่ยก็เป็นการเดินทางไปที่บ้านแล้ว การเดินทางก็จะต้องเอื้ออีก ถ้าเป็นไปได้ดีที่สุดเนี่ยถ้าเราสามารถเดินไปบ้าน เดินกลับบ้านหรือเดินไปทำงานเนี่ยมันเท่ากับการออกกำลังกายอย่างดีเลย เพราะว่าชีวิตที่ออกกำลังกายโดยการเดินมากกว่า 7,900 ขึ้นไปเนี่ยทำให้ลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ทั้งโรคหัวใจและหลอดเลือดได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้ามันเอื้อปุ๊บก็จะทำให้คนเหล่านี้หมายถึงคนทำงานหรือคนไทยเองเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้น แต่ไงก็ตามเนี่ยถ้ามีแล้วเนี่ย คนเราอะนะครับก็จะต้องมี attitude หรือความตั้งใจที่ดีด้วยที่จะทำก็คือที่จะออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งนอกจากทำให้ ecosystem หรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยเอื้อแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องให้ความรู้ประชาชนด้วยว่าการออกกำลังกายหรือการบริโภคอาหารที่ดีหรือการเดินเนี่ยมันช่วยชีวิตเรามากน้อยแค่ไหนครับมันจะถึงทำให้ ecosystem เนี่ยมันสมบูรณ์ หรือว่าอีกอันหนึ่งในส่วนของ ecosystem หรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าเราเดินไปปุ๊บเจอแต่ฟาสต์ฟู้ด เอ๊ะผักดีๆเดือนนี้ก็ผักแพงเหลือเกินอยากทานผักเมื่อกี้อาจารย์แนะนำให้ทานผักหาผักไม่ได้เลยราคาแพงมากอันนี้ก็ ecosystem ก็ไม่สมดุลแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะให้สมดุลก็คือของดีต้องหาง่ายของไม่ดีต้องหายากอันนั้นถึงจะสมดุลครับ
อย่างที่คุยกันมาเนี่ยนะคะคือพฤติกรรมชีวิตที่เราอยู่กันทุกวันเนี่ยอันเนี้ยไม่เอื้อต่อการที่จะมีสุขภาพดีนะคะแล้วก็คนเราก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนกรุงเทพหรือคนในเมืองเนี่ยนะคะเร่งรีบเกี่ยวกับงานนะคะพยายามจะสร้างฐานะสร้างอนาคตอะไรด้วยการทำงานเนี่ยมันก็จะทำให้เครียดมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น ก็ใช้ชีวิตอย่าง เรียกว่าพยายามให้สมดุลที่สุดนะคะทั้งกินทั้งอยู่นะคะรวมถึงที่อาจารย์เพชรพูดด้วยกิจกรรมทางกายแล้วก็การนอนการพักผ่อนอะไรพวกนี้ค่ะ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ